ที่เก็บช้อน DIYdiy อุปกรณ์ก็จะมีขวดน้ำอัดลมเปล่าแล้วก็มีดคัตเตอร์นะครับ ครับมาเริ่มทำกันเลยครับ แล้วก็นี่ครับ กรีดสติกเกอร์หรือว่าฉลากออกนะครับกรีดออกเลยครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้มีดคัตเตอร์กรีดนะครับผ่า ครับผ่าเยอะๆเลยครับ เพื่อเราจะได้เอาช้อนกับส้อมใส่ได้สบายนะครับนะครับกรีดลงไปเลยครับ ครับพอกรีดเสร็จมันก็จะเป็นนะครับเป็นช่องแบบนี้นะครับนะครับกรีดเพิ่มหน่อยนึงครับ เพื่อความสะดวก ครับเนี่ยครับพอเสร็จแล้วมันจะเป็นรูแบบนี้เราก็เอาช้อนนะครับ ยัดเข้าไปเลย เอาส้อมยัดเข้าไปเลยครับ ครับมันจะช่วยป้องกันหนูแมลงสาบ จิ้งจกนะครับ ที่มันจะนำเชื้อโรค มาให้เรานะครับ อันนี้ป้องกันได้ครับ ครับเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ ของง่ายๆครับ หาทำได้ที่บ้านครับ